สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม Crazy Korn นะครับ อยู่กับเกม Guardians of Gemstones นะครับผมก็เป็นเกม RPG ละมั้งนะครับผมเข้าไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างครับ เอาครับเข้ามาก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็น่าจะมี แนวแบบ auto เล่นให้ด้วยเนี่ยมันโจมตีใหญ่เลย นะครับทีนี้เราไปดูการเล่นกันครับผมก็คือเรามาที่ Adventure ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้ามาที่ด่านนั่นแหละ นะครับไปครับผม Battle กันเลยนะครับนี่ตัวละครของเราณตอนนี้นะครับมีแค่นี้ กด Battle ครับผม จะเป็นภาพแนวเกมคลาสสิกนะครับดูจากภาพก็รู้แล้ว นะฮะ การเล่นก็ผมเราก็กด skill ครับผมแบบนี้เลย นะ Selective นะครับหรือ skill นี้ก็ได้นะเป็น debuff นะครับผมเป็นตัวใครเนี่ย ตัวน้องคนนี้ นักเวทนะครับผมก็เลือกใส่ศัตรูครับผมบึ๊บ นี่ก็จะโจมตีแบบนี้เลย นะครับแล้วต่อมา turn ใครก็อยู่ด้านซ้ายล่างนี้นะครับตา เจ้าคนนี้คนนี้อันนี้น่าจะเป็นฟันธรรมดานะครับแล้วก็ Skill Storm Challenge นะ Protect ทีมได้หนึ่งทีนะครับก็จัดไปครับฟันธรรมดา แจบ โอ้เกือบม้อย ผมวัดนี่แหละ นะก็เล่นง่ายๆครับผมไม่ได้มีอะไรยากมากมายเลยนะครับผม คิวแค่นี้แหละ หรืออย่างไร ฮิว อยู่ <laughs> กดผิดครับทุกท่าน ฮิวตัวเองอย่างไรอ๋อมันมีการบอกครับผมว่า ถ้าเรากด skill เนี้ยแล้วเราใช้ใส่ใครเนี่ยครับมันจะแบบลดเยอะหรือลดน้อยนะครับผม นี่น่าจะเป็นการแพ้ทางนะครับดูมันลูกศรลงเนาะอันนี้น่าจะ ได้อยู่ โดดก็ประสาทเอาไปท่าหมู่ ตายเลย ตัวบนไม่ได้ทำอะไรเลย กดคูณสองเอ้า โหอันนี้มันโหดว่ะ โหดร้ายอ่ะ โหดร้าย นะกดโต้ไปเลยดีกว่าครับงานนี้ 2-1สู้ได้ไหม มันด้วย มาเลือดเอาอีก เลือดเอาอีก โจมตีเขาบ้างเถอะ กดตรงนี้ได้นะผม นี่เปิดดูครับว่าเราติดสถานะอะไรบ้าง โอเคครับเนี่ยครับการเล่นก็แค่นี้นะครับไม่ได้มี อะไรยากมากมายครับเท่าไหร่นะครับเหมือนเกมทั่วๆไปนะครับสามารถดูโฆษณาแล้วก็ได้ คูณ2นะครับตรงนี้นะฮะ โอเค ไปดูระบบอื่นกันบ้างนะครับผมซึ่งก็จะมี Quick Blue ด้วย นะครับเมื่อผ่านด่าน นั้นเรียบร้อยแล้ว นะครับผม <coughs> กลับมาที่นี่ มันก็เหมือนป้องกันคริสตัลอะไรพวกนี้แหละนะครับผมกลับมาที่หน้าจอแล้วกันก็มีระบบอื่นๆมีระบบอะไรบ้างนั้นเราดูระบบที่ฮีโร่ก่อน ที่สามเหลี่ยม ดูที่สามขีดนี่ก่อนไม่สามเหลี่ยม ฮีโร่มีทั้งตามนี้เลย นะครับเยอะแยะมากมาย นะครับตัวหลังๆน่าจะเป็นพวกระดับเทพนะครับผม ดูอลังการการสร้างเลยทีเดียวเชียว นะกดเข้าไปครับผมทำการอัปเกรด ตัวละครนะครับโดยใช้เงินกับใช้ ก้อนเขียวๆนี่นะครับ แบงค์ตรงนี้สามารถอัพได้ถ้าหาชิ้นส่วนครบนะครับ awake skill อัพได้แต่ว่าต้องมีหนังสือไว้เรียนนะครับตามนั้นเลย ส่วน item นะครับเราสามารถอัพได้เหมือนกันแต่ต้องมีเนี่ย coin พวกนี้นะครับผม หาได้ตาม dungeon เห็นไหม daily dungeon อะไรประมาณนี้นะเอาไปก่อน อีโบเมื่อเลเวล10ปุ๊บ โอเค ก็ยังไม่ถึงยังเลเวลกระจอกกันอยู่ ระบบอื่นต่อมาครับผมเป็นกระเป๋าแล้วไม่มีอะไรกดใช้ได้นะครับก็แรนดอมอะไรสักอย่าง นะครับตรงนี้เป็นบัตรที่เอาไว้เปิดกาชานะครับเราเปิดเลยแล้วกันนะครับผม มีเรื่องของการดูนะครับผมเปิดโดยการใช้ของฟรีดูก่อน เอาแล้วครับผม อลังการงานสร้างนะครับเปิดฟรีดูโฆษณา30 วิ เฮ้ยฟอรี่ดากอนนะครับมังกร อะไรสักอย่างมาเปิด1ตันครับผมมา let's go กดคลิปไปแล้วกัน ตัวเทพสักตัวที่ มังนะครับ โอเคครับผมเป็นที่เป็นพรีเมียมนะ ซึ่งก็จะมี rate โอ้โห legendary เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับก็ยังดีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ เกมอื่น 0.0 เนาะ มาต่อเนื่องครับ normal โอเค spider ง่อยๆตามด้วย เฮ้ย กระโหลกง่ายกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะโอ้โห นิดนึงนิดนึงโอเค ต่อมาเป็น workshop นะครับคืออะไรไม่รู้แล้ว auto เลยแล้วก็ อ๋อ เป็นการละลายของ นั่นเอง ที่ไม่ใช่ นะครับ Daily Quest นะครับ quest รายวันตามชื่อ Achievement ของรางวัลก็มารับกันได้นะครับ ทำภารกิจรับกันได้ โอเคก็อันนี้สองในส่วนของขีดมีเท่านี้นะครับ โอ้ มันเป็นตัวทองมันเรียบร้อย ไอ้พวกนี้ ก็แล้วแต่จะลงแล้วกันนะครับง่ายๆมี skill แล้วก็ลงเอาแล้วกันนะ ต่อเนื่องกันด้วยดากูนะครับผมมี นี้ก็เป็นพวก คอมพิวเตอร์ไปเลย ตามด้วย ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ เราลองแบบนี้ดีกว่า เอ๊ะเราไม่มีธาตุ แบบนี้ อันนี้มีจ้า ช่างมันครับไปเถอะขี้เกียจคิดเยอะ มาแล้วครับผมก็เป็น ตามนี้เลยนะเรา auto ไปเลยแล้วกัน นะครับดูการเล่นของมันไอ้บอทเราก็ จริงๆมันก็ไม่ได้ฉลาดไปกว่าเราหรอกนะครับ แต่ที่จะเล่นให้แค่ดูเฉยๆอันนี้น่าจะเป็น dungeon หอคอย เดาเอา <laughs> เอ้ยจบครับผมเรียบร้อย เห็นไหมหอคอยจริงด้วยมีชั้น2เราจะเน็กไม่เน็กกันแล้วแต่เรานะครับผม ประมาณนั้นโอเคครับผมตามนี้ เรนดิ้งครับผมคืออะไรไปดูกัน มันคืออะไรวะ กดเข้าให้มา เป็นแรงอ่ะ ผมก็คงมีจริงๆมีหลายแคมป์เลยนะ โอเค ต้องใช้ season pass นะครับผมอันสุดท้ายนะครับโอเคเป็นแคมป์นะ arena ก็รอเปิด เลเวล7นะครับผมก็ไปลองกันดูนะ summon ก็อันนี้เปิดให้ดูไปแล้วนะครับผม แล้วก็เล่นไม่เล่นนะครับผม มีคน request แล้วก็บวกไปนะครับ เฟนทำอะไรได้มากส่งใจครับผม นี่แค่นั้น ประมาณนี้แล้วก็ฮีโร่ก็อันนี้อันเดียวกัน นะครับผมส่วนด้านนี้เป็น shop นะด้านซ้ายสุดนะก็มีสามารถซื้อ ของตามที่เราอยากจะได้ นะฮะมี market ใช้เงินในเกม โอเค แล้วก็ ของรางวัลสำหรับ ฮีโร่ ช่วงนี้เป็นอีเวนต์โอเคครับผม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของตัวละครของเรานะครับผมแล้วก็สามารถ copy ID ไป add เพื่อนกับเพื่อนๆได้ นะฮะ พวกนี้เนี่ยนะถ้าเราไม่เล่นเราสามารถรับของได้นะครับผมเนี่ยมี hammer มี เอาไว้ตีบวกนะ hammer เยอะ ประมาณนี้นะครับผมโอเคดู setting กันได้ นะครับมีแรงเกิดแค่นี้นะครับผมแล้วก็ ระบบก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับโอเคก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับไปละ